เอามาฟัง case study กัน โลกวัดครั้งแรกเมื่อปี 2545 ในงานวันสลายร่างคุณยาย ประทับใจมากค่ะ และตั้งแต่วันนั้นก็มาปฏิบัติธรรม ที่วัดพระธรรมกาย เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ กว่าลูกจะได้พบหมู่คณะ ชีวิตก็ลำบากมากเจ้าค่ะ ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ไม่ได้เรียนหนังสือ ทำให้เขียนไม่ได้แต่พออ่านได้ค่ะ
ครับ
เพราะสังเกตและจำการอ่านจากคนรอบๆข้าง คุณพ่อของลูกเป็นคนดื่มเหล้าจัดนี่เห็นไหม
ครับ
ดื่มทุกวันเพราะมีเพื่อนมาชวน ถ้าเมาแล้วคุณพ่อมักจะอาละวาดทำลายข้าวของเห็นไหม
โอ้ ครับ
มีโทษและมีคุณเนี่ย
มีโทษครับ
นี่สุรามหาโทษเห็นไหม
ครับ
คุณพ่อมักจะอาละวาดทำลายข้าวของเอะอะเสียงดัง แม่น่ะกลัวตัวเองและลูกๆจะเจ็บตัว จึงหอบลูกๆไปนอนนอกบ้านบริเวณข้างถนน
โอ้
เห็นฤทธิ์ของสุราไหมล่ะ
ครับ
พอพ่อหลับก็ย่องพาลูกๆเข้ามานอนในบ้าน
โอ้
ตัวกินคนเดียวเนี่ยแต่เวลา เดือดร้อนมันระบาดทั้งบ้านเลย เพราะว่าพอเมาแล้วก็ฟิตกันมาอยากเป็นนักมวยกันมา
ครับ โอ้
ถ้าวันไหนไม่มีเพื่อนมาชวนดื่มเหล้า ดูให้ดีนะ
ครับ
คุณพ่อจะเป็นคนดีมาก จะเตรียมอาหารใส่ปิ่นโตไปทำบุญที่วัดทุกวัน แต่ถ้าวันไหน
อืม
ดื่มเหล้า
ครับ
พระอด
ครับ ครับ
เมาก่อน
ครับ
ทีนี้พระต้องฉันทุกวันนะสิ ก็เป็นไง
อด
ถ้าดื่มทุกวันนี่ก็อดทุกวัน
ครับ
ถ้าดื่มวันหนึ่งอดวันหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ ยังพอมีฉันกันมึง
ครับ
แล้วจะทำอาหารให้ทาน อ๋อพ่อทำอาหารด้วยนะ
นะฮะ
เห็นไหมน่ารักทีเดียวพอไม่ดื่มเนี่ย
ครับ
ซักผ้าให้ลูกๆใส่ด้วยค่ะโอ้โห
โอ้
เรียกว่าไทยบาปกันเลยละ ให้ไปนอนนอกบ้าน ก็ท่า
ครับ
คุณพ่อมักจะเป็นคนที่ชอบไปทำหน้าที่เปลี่ยนผ้าครองให้กับพระพุทธรูปที่วัดค่ะ
อ๋อ
โดยปกติทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนชอบทำบุญทำทานเลยทำให้ลูกมีนิสัยชอบทำบุญตามไปด้วยเห็นไหม
ครับต้น
โมเดลดีๆตัวอย่างดีๆให้ลูกดูเนี่ยลูกก็ทำตาม
ครับ
ปัจจุบันคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเมื่อ21ปีก่อนเพราะดื่มเหล้า3 วัน 3 คืนจนเส้นโลหิตในสมองแตก
โอ้โห
โธ่มันจะไปทนไหวไง
โอ้
ส่วนคุณแม่ของลูกเป็นคนใจดีแต่ปากร้าย
ครับ
แม่ขอร้องสักทีนะไอ้ปากร้ายใจดีนะ ใจดีนะมันมองมันก็เห็น
ครับ
เห็นแต่ปากร้าย
เห็น ได้ยิน
แหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปดูวิบากกรรม
ครับ
แต่ก็ชอบเข้าวัดทำบุญเหมือนชาวบ้านต่างจังหวัด คุณแม่ป่วยเป็นโรคไต มีนิ่วอยู่ในกรวยไต3 เม็ด ปี 2532 คุณแม่ล้มป่วยหนักทุกโรงพยาบาลไม่รับรักษา จึงพาคุณแม่มาไว้ที่บ้านไม่รู้จะรักษาอย่างไร จึงรอวันสุดท้ายของท่าน
โอ้
ช่วงนั้นคุณแม่ทานอาหารไม่ได้เลยตลอด1 เดือน 15 วัน ทานได้แต่น้ำโอวัลตินและน้ำข้าว ทานเสร็จก็จะอาเจียนออกหมด ช่วงที่คุณแม่ป่วยหนักบอกลูกว่า คุณแม่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าหากหายจะบวชชี หลังจากนั้นคุณแม่ก็หายป่วยคุณแม่จึงไปบวชชี บวชตั้งแต่ปี 2532 ถึง 2536 จึงสึกออกมาเลี้ยงหลานบาโท
โด
นึกก็จะบวชตลอด
ครับ
อยู่ต่อมาก็ล้มป่วยอีกเห็นไหม หมอบอกว่าไตมีอาการติดเชื้อตลอด
โอ้
คุณแม่ป่วยเป็นโรคนี้เกือบ20 ปีวันที่2 กันยายน 2538 คือหลังจากสึกมา2 ปีคุณแม่ก็เสียชีวิต หลังงานเผาศพมีหลายคนฝันคล้ายๆกันแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นคุณแม่ของลูกและมีพระสงฆ์หลายรูปจูงคุณแม่ขึ้นไปข้างบนฟ้าด้วย ส่วนสาเหตุที่ลูกไม่ได้เรียนหนังสือเพราะ ลูกเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ต่อมาอายุ7 ขวบคุณพ่อคุณแม่ย้ายไปจับจองที่อยู่อาศัย และเริ่มชีวิตใหม่ที่จังหวัดลพบุรี สมัยนั้นต้องดื่มน้ำที่ไหลมาตามภูเขา
อ๋อ
ไม่รู้มีไข่ยุงหรือสิ่งสกปรกหรือเปล่า จึงทำให้ลูกล้มป่วยเป็นโรคมาลาเรียขึ้นสมอง
โอ้
และลงกระเพาะแล้วก็มีหินปูนขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ในท้องด้วย
โอ้
รักษาอาการที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณ2 เดือนไม่ดีขึ้น พอขึ้นเดือนที่3ไม่หายใจ เหตุการณ์หลังจากนี้คนอื่นเล่าให้ฟังค่ะ ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่7 วันหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตแล้ว ที่บ้านจึงรับร่างของลูกกลับมาที่วัด ตั้งสวดอยู่7 วัน พอถึงวันเผา
โอ้โห
โอ้โหชีวิตทรหดแล้วกัน
โอ้โห
สมัยนั้นไม่มีเมรุ นี่ถูกมัตตาสังแล้วนะ
ครับโอ้
ไม่มีเมรุไว้เผาศพ จึงหามลงไปที่ป่าช้า
โอ้
และจะเผาบนกองฟอน
ครับ
กองฟืนเนี่ยเตรียมเผากันแล้วนะมัดกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับ
ตรงที่ทำกองฟอนนั้นจะเสี่ยงโดยการโยนไข่
อ๋อ
ถ้าแตกที่ตรงไหนก็จะทำกองฟอนนะตรงนั้น แต่โยนอย่างไรก็ไม่แตก
อ๋อ berarti
ไข่ไม่แตก
ah.
โยนไม่เป็นมั้ง
โอ้ เออ
หมายพูดถึงไข่เนี่ยชะตาครูไม่ใหญ่ในชะตาไข่เนี่ย เขาออกคำสั่งมาว่าให้สอนธรรมะ สาธุชน พอสอนธรรมะสาธุชนมาเยอะก็บอกว่าซ่องสุมคนลมอัด ชะตาเราชะตาไข่ ถ้าไม่สอนก็โดนอัดถ้าสอนก็โดนอัด เหมือนไข่นั่นแหละ หล่นโดนหินไข่ก็
แต่
หินหล่นโดนไข่ก็
แต่
โอ้โห มันไม่ไหวนะ ชะตาไข่เนี่ย ไข่หล่นโดนหินไข่ก็
แต่
หินหล่นโดนไข่ก็
แต่
แตกทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
โอ้โห
แม่น่าสงสารไหม น่าสงสารนะ ถ้าแตกที่ไหนก็ทำกองฟอนที่นั้นแต่โยนอย่างไรก็ไม่แตก คุณพ่อของลูกจึงให้ตั้งตรงที่ยืนอยู่เลยไม่ต้องหากันแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพ่ออยู่ในอาการเมาพอสมควร
ว้าว
เมื่อตั้งโลงบนกองฟอน ฟังนะ
ครับ
เผื่อบางทีกลับไปบ้านอาจจะเจอ โลงมีอาการขยับได้
อ้าว
เพราะลูกเริ่มรู้สึกตัว
อ้าว
แต่ยังสลึมสลืออยู่ คนอื่นเห็นเข้าก็
เพลง
วิ่งหนีกันไปหมด ตกใจวิ่งหนี
ครับ
เหลืออยู่
พ่อ
คุณพ่อของลูกคนเดียว เพราะคุณพ่อ
เมา
เมา แหมมีประโยชน์ตรงนี้นะ
โอ้
เขาเขียนต่อว่าถ้าคุณพ่อไม่เมาก็คงวิ่งหนีเหมือนคนอื่น คุณพ่อเลยไม่กลัวแล้วก็ไปเปิดโลงดูจึงรู้ว่าลูกฟื้นแล้ว
โอ
แต่จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเมาเดี๋ยวเราไปดูวิบากกรรมดูบุพกรรม
้ ครับ
มีคนมาถามว่าตอนที่ตายไปเห็นอะไรบ้างแต่ลูกไม่เห็นอะไรเลยหรืออาจจะจำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆแต่การที่ลูกถูกมัดตราสังอยู่หลายวันทำให้คอของลูกเอียงติดกับไหล่ตลอดเวลาเนี่ยเอาเรื่องเงินนะมันมัด
โอ้
เนื่องจากเส้นเอ็นยึดทรมานมากค่ะต้องรักษาโดยการนวดและจับเส้น ทุกวันนะเกือบ5 ปี
โอ
จึง้หายเป็นปกติทำให้เรียนไม่ทันเพื่อน
ครับ
ลูกจะไม่กล้าไปเรียนอีกเลยประกอบกับต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว
ครับ
จึงต้องทิ้งการเรียนไปส่วนโรคมาลาเรียขึ้นสมองและลงกระเพาะลูกก็ไม่เคยเป็นอีกเลยหายเป็นปลิดทิ้ง
ครับ
ตั้งแต่ขึ้นมาจากกองฟอนแล้วเนอะ ความจริงหมอเคยบอกว่ามันจะกลับมาอีกแต่ปัจจุบันลูกอายุ50 ปีแล้วเนี่ยร่างกายยังเป็นปกติดีทุกอย่าง เหมือนไม่เคยป่วยหนักมาก่อนเลย
โอ้
เนี่ยตั้งแต่ลูกที่รู้จักว่าธรรมกายก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญ
ครับครับ
ลูกได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญผู้นำรถที่พัทยาขึ้นปฏิบัติธรรมพนาวัด2 ครั้ง
ครับ
ทำบุญสร้างพระธรรมกาย ถวายพระสังฆาธิการสร้างพระธรรมกายประจำตัวจารึกชื่อตัวเอง ถวายสังฆทานพระ 30,000 วัด 3,000 วัด 3,500 วัด
ครับ
ทำบุญกฐินปี 45ร่วมบุญสร้างหอฉัน และร่วมบุญต่างๆที่หลวงพ่อเมตตามอบให้ค่ะ คำถามคือลูกทำกรรมอะไรมาจึงได้ ป่วยมีหินปูนในท้องและเป็นโรคมาลาเรียขึ้นสมองและลงกระเพาะแล้วก็ตายไปละครั้งหนึ่ง สองวิญญาณของลูกได้ออกจากร่างไปที่ไหนหรือเปล่าตอนที่ลูกตาย
ครับ
สามเพราะอะไรลูกจึงได้กลับมาสร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะอีกสี่ลูกยังอ่านหนังสือได้ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะกรรมดีอะไร ห้าเพราะกรรมอะไรคุณแม่จึงป่วยเป็นโรคไตและคุณพ่อต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก หกคุณพ่อและคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ครับ
ลูกทำบุญอุทิศไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับบุญที่ ลูกอุทิศให้หรือเปล่าคะและลูกควรจะทำอย่างไร
ครับ
คุณพ่อและคุณแม่และตัวลูกจึงจะหมดกรรม มาฟังกันเลย
ครับ
อันนี้ฝันในฝันนะ
ครับ
คือหลับแล้วฝันเป็นตุเป็นตะเลื่อยเฟือยกันไปเลย
ครับ
พ่อตายด้วยเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
เพราะกรรมปัจจุบันนี่แหละดื่มสุรา
โอ้
และก็ฆ่าสัตว์ทำเป็นอาหาร
ครับ
ตายแล้วก็ตรงดิ่งไปเลย ไปมหานรกขุมห้าทันทีเพราะใจเศร้าหมองมากเห็นภาพของการดื่มสุราเป็นอจินกรรม จึงต้องไปใช้วิบากกรรมก่อน เมื่อขึ้นมาจากมหานรกแล้ว จึงจะมาเสวยผลบุญในภายหลัง เห็นไหมหมองก็ใสเห็นไหม
ครับ
ชิงช่วงช่วงชิงกัน สภาพที่อยู่ในมหานรกก็คือมีกายดำใหญ่ผอม กำลังถูกนายนิรยาบาลรุมกันจับกรอกน้ำกรดสีดำ
โอ้
จนละลาย
ครับ
ตายแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็ตายเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับ
จะต้องอยู่ในมหานรกขุมห้าอีกนาน
โอ้
แล้วก็ไปต่อขุมอื่น
ครับ
แล้วก็จะถูกทันทรมานโดยวิบากกรรมอื่นๆอีก บุญที่ลูกอุทิศไปให้จึงยังไม่ได้รับในตอนนี้
ครับ
แต่ไปรอคอยอยู่ในยมโลก จะช่วยได้ก็ด้วยวิธีพิเศษคือ ลูกจะต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย และศึกษาวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยได้
ครับ
เหมือนคุณยายอาจารย์ของเราจ้า
ครับ
แม่ป่วยด้วยโรคนิ่วในกรวยไต แล้วก็ตายด้วยโรคไต ชาติในอดีต เคยเป็นลูกหนี้ ขอยืมเงินคนอื่นแล้วไม่ใช้
โอ้
ทำให้เจ้าหนี้เป็นทุกข์ใจมากวิบากกรรมนี้ก็เลยมาทำให้เป็นโรคนิ่วในไต
โอ้
แล้วทำให้ไตอักเสบเพราะติดเชื้อ
ครับ
กระทั่งเสียชีวิต ตายแล้วไปเป็นยักษินี
อ๋อ
เป็นบริวารของยักษ์ผู้มีบุญผู้ใหญ่
ครับ
ชั้นจตุมหาราชิกา แต่ก็มีวิมานของตนเองเล็กๆในอาณาบริเวณของยักษ์ผู้ใหญ่นั้น เพราะว่าเป็นคนปากร้ายใจดี
โอ้
มีโทสะเป็นพื้นฐานใจ กับได้ทำบุญไปตามประสาบ้าง ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกสาวอุทิศไปให้
ครับ
สภาพก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ยังเป็นลูกน้องบริวารเขาอยู่นะจ๊ะ
ครับ
ส่วนตัวลูกเองนั้นน่ะชาติในอดีต มีสามีที่เจ้าชู้ มีเมียน้อยหนึ่งคน ทำให้ตนเองน่ะไม่พอใจ จึงสั่งให้คนทำยาสั่ง
โอ้
ให้เมียน้อยกิน
โอ้
รู้จักยาสั่งไหมล่ะ
ครับ
เขาผสมยากันแล้วก็สั่งว่า ไอ้ตายด้วยของชนิดนั้นชนิดนี้ อะไรอย่างนี้เนี่ย
ครับ
สมมติจะให้ตายด้วยเนื้อวัวเขาก็เอาเนื้อวัวผสมกับยา แล้วก็คลุกกันผสมกัน แล้วก็เอาไปทำตามกรรมวิธีของเขา แล้วก็เอาบดเป็นผงเอาผงนั้นมาใส่
ครับ
ทำให้เกิดเชื้อไอ้แบคทีเรียอะไรต่างๆในตัว มีความกระหายอยากจะกินไอ้เนื้ออย่างนั้น
ครับ
ถ้ากินเมื่อไหร่ก็ตายถ้ายังไม่กินก็ยังไม่ตาย เขาเรียกยาสั่ง
ครับ
ทำให้เมียน้อยนะเกือบตายทีเดียวนะ
โอ้
ภายหลังสามีทราบเข้า ก็บังคับให้ตนเองนะไปแก้ยาสั่งนั้นเสีย ตัวก็เลยไปแก้
อ๋อ
ทำให้เมียน้อยนั้นไม่ตาย ด้วยกรรมนี้นะ จึงทำให้มีวิบากกรรม ตนเองจึงต้องมาป่วยปางตายด้วยโรคมาลาเรียขึ้นสมองเพราะอิจฉาริษยาคิดร้าย
ครับ
มาลาเรียลงก็เพราะและมีหินปูนในท้องก็เพราะวางยาสั่งเขา
โอ้
ในช่วงที่ มีความรู้สึกว่าตายนั้นน่ะ เหมือนคนน่ะหลับลึกๆไม่ได้หลุดไปไหน คล้ายไม่หายใจ เพราะว่าวิบากกรรมน่ะบีบคั้นเอาไว้ จึงไม่ได้เห็นอะไร
ครับ
แต่ก็ไม่ตาย เพราะว่าไม่ได้ทำให้เขาตาย
ครับ
แต่ทำเขาเกือบตาย เมื่อหมดกรรม คือไปแก้เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ทำให้เขาถึงตายในชาตินั้น
ครับ
จึงกลับมามีชีวิตใหม่จ้า
โอ้
ก็ไปช่วยเขาแก้ฟื้นเห็นไหม
ครับ
เรื่องของวิบากกรรมสิ่งที่ตัวกระทำไว้เนี่ย
ครับ
ที่ไม่ได้เรียนหนังสือตั้งแต่ยังเด็ก และต่อมาหมั่นสังเกตและศึกษา ทำให้สามารถอ่านหนังสือได้ก็เพราะมีทั้งบุญและบาป
ครับ
บาปคือ ชาติในอดีต เคยมีข้าทาสบริพารในเรือนมากมาย ตัวเองเกิดมีความคิดว่า ไม่อยากให้ข้าทาสบริพารเรียนหนังสือ
โอ้
เพราะกลัวจะปกครองไม่ได้
โอ้
เลยห้ามไม่ให้เขาเรียน
โอ้
กรรมนี้แหละ ทำให้ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
ครับ
ส่วนบุญก็คือ มีบางชาติเคยถวายหนังสือพระเณรทำให้มีปัญญา
ครับ
มีการขวนขวายศึกษาด้วยตนเองจนอ่านได้ในภายหลัง บาปให้ผลก่อน แล้วก็บุญให้ผลที่หลังจ้ะ
ครับ
นี่ก็คือ Case Study โดยย่อนะจ๊ะ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย